สวัสดีครับ ขอบคุณ partner ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงาน Commercial Day วันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยสำหรับ vendor วิทยากรทั้งหมดที่จะมาช่วยงานวันนี้ให้ผ่านพ้นไป จริงๆวันนี้ที่เราทำ Commercial Day มาเนี่ย ตั้งใจจะมาบอก บอกอะไรครับ บอกว่าความพร้อมในเรื่องของ Solution และเทคโนโลยี ทาง VST ECS มีความพร้อม ผมเชื่อว่ามากที่สุด ในบรรดาที่เป็นลักษณะของตัวแทนจัดจำหน่าย Wholesale ทั่วประเทศ ไม่ว่าเป็นเรื่องของ Client ไม่ว่าเรื่องของ Network ไม่ว่าเรื่องของ Server ไม่ว่าเรื่องของ Security และ เอ ไอ ก็ต้องขอบคุณ partner จริงๆนะครับว่า Commitment จาก VST ในประเทศไทยนั้น มีความตั้งใจที่จะดูแล partner ทุกคน งานโปรเจกต์ งาน Enterprise ผมเชื่อว่าทาง VST มีความพร้อมมากที่สุด สินค้าที่มาอยู่ด้านหลังเรามี แปดสิบ แบรนด์พร้อมหมดครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ติดต่อเราเราขาย บางสินค้าเราเป็น Exclusive อย่าง Adobe เนี่ย ผมเป็นตัวแทนผู้เดียว Solution บน Adobe เราก็ทำได้ วันนี้ผมมาเป็นตัวแทนในนามบริษัท VST ก็วันนี้ขอเป็นการเปิดสัมมนา เรามีวิทยากรต่างๆ มากมายที่จะขึ้นมาพูด vendor ทุกรายที่มาวันนี้ เขาพร้อมที่จะ support พวกท่านนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณ partner ทุกท่าน และขอบคุณ vendor ขอบคุณพนักงานทุกคนที่ช่วยดูแลลูกค้า ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณสมศักดิ์เทคโนโลยีพรเดชประธาน